ครับตอนนี้ ผมมาดู มาไหว้พระที่วัดแสงธรรมวังน้ำเขียวครับตอนนี้ มาจอดรถแล้วครับนี่จอดรถแล้วตอนนี้จอดรถ จอดรถแล้วครับ ที่นี่ผมจะขึ้นไปยังโบสถ์ ครับ ผมจะเดินขึ้นไปยังโบสถ์ครับ ดูโบสถ์ครับ โบสถ์งามสวยงามมากๆเลยครับโอ้โห นี่ไม่เคยเห็นยักทีครับ ครับ โบสถ์สวยงามมากๆเลยครับ มี มีน้ำล้อมล้อมรอบด้วยครับ ตามมาดูครับตามมาดู ตามมาดู มีกังหันลมด้วย ไม่ใช่กังหันลมครับกังหันน้ำครับ ครับ นี่ มาครับตามมาดูครับ นี่โบสถ์อย่างสวยงามครับ เป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรผมไม่รู้นะเป็นแบบ เป็นแบบสวยงามนะครับ ดูครับดูตามภาพเลยครับ ครับ กังหัน ที่บำบัดน้ำครับให้น้ำใสสะอาด ตามมาครับตามมาเลย ตามมาฝั่งนี้ เราจะได้มาชมกันครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดแสงธรรมครับที่วังน้ำเขียวครับ ครับ โอ้สวยงาม ดูรอบเป็นที่น่าทึ่งมาก ครับ นี่ สถานที่ สวยงามครับตรงนี้ ที่ไว้รองเท้าครับ มีที่ไว้รองเท้าด้วย ครับเดี๋ยวผมจะถอด ถอดรองเท้าไว้ที่นี่ครับ นี่ครับ ถอดรองเท้าไว้ครับ ที่นี่ก็จะเดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไปทางบนครับ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็มาครับรถบัสจอดที่นู้นครับเข้ามาเที่ยวครับ นี่ครับ บันไดทางขึ้นโอ้สวยงาม ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้สวยงามครับ ตามมาเลยครับโอ้ร้อนตีนนะครับต้องเดินไวหน่อยหนึ่ง โอ้เดินไวหน่อยหนึ่งครับ นี่ ตอนนี้ประมาณบ่าย สองโมงครับ นี่โอ้สวยงาม เห็นแล้วโอ้ยสวยงามมากๆเลยครับ นี่ ครับ นี่ครับ โอ้ สวยงาม โอ้ มีแม่ขาวนั่งเข่าศีล อยู่สามองค์ครับ ครับ ครับ ขึ้นไปข้างบนนี่นะครับครับ ครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยครับ ครับผม โอ้สวยงามมากๆครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปแล้วครับ กำลังเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ ไปดูฝั่งนี้ครับ นักท่องเที่ยวกำลังมา โอ้กำลังวิ่งมาครับ ครับ ครับขออนุญาตซูมครับ ซูม มาดูฝั่งนี้ครับโอ้รถบัสจอด จอดอยู่นู้นครับ ครับ เข้ามาทางในครับ โอ้โห ที่ไม่เคยเห็นก็ สวยงาม นี่ อันนี้คือ ผมไม่เคยเห็นผมก็เห็นเนี่ย นี่ครับ กำลังนั่ง ครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ ตามมาครับตามไปดูข้างบนครับ ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ ครับอลังการมากเลยครับ ที่วังน้ำเขียวครับวัดแสงธรรมครับ ครับ นี่ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ดูครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ ดูครับ ชมเลยครับเนี่ย ครับ เห็นแล้วน่าทึ่ง ครับ ตามมาครับตามมาดู ครับ สวยงามมากๆครับ ด้านทางนี้มีทิวทัศน์มีภูเขา สวยงาม นะครับ มีภูเขามี นี่ครับ ครับ มาดูใกล้ๆครับ ครับ ขออนุญาตซูมครับดู ดูครับสวยงามมากๆเลยครับ บรรยายไม่ถูกเลย นี่ครับ สวยงามครับ ที่วังน้ำเขียวครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เข้าไปดูในช่องลุงพนม Channel นะครับผมทาง YouTube ครับ